เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้กับนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตน ชลดานะคะ ที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวออกมาเปิดเผยภาพนอนแอดมิดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมแคปชั่นบรรยายว่า หลายวันที่ผ่านมาแตนวิ่งงานทุกวันเลยค่ะ แล้วแตนเนี่ยตากฝนตอนปลูกต้นไม้ที่บ้านสวนด้วย พอกลับมาก็เริ่มจะมีไข้อ่อนๆ แต่ก็ยังวิ่งงานได้ต่อนะคะ พอมาเมื่อวานทานยาแล้วแต่ไข้เนี่ยมันไม่ลดลงค่ะแตนมีอาการอ่อนเพลียตัวร้อนมากๆเลยอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เมื่อวานไปพบหมอดีกว่า ปรากฏว่าไข้ขึ้น 39 ค่ะ คุณหมอก็เลยเจาะเลือดไปตรวจนะคะ พบว่าแตนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีที่กำลังป่วยกันเยอะอยู่มากๆในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้แตนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล แตนกราบขออภัยแฟนเพลงแฟนคลับ ที่ตั้งใจจะมาให้กำลังใจแตนในวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นตามลำดับ แต่ว่าทางคุณหมอเนี่ยบอกว่าขอให้อยู่ดูอาการก่อน แตนขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ วันนี้ตั๊กแตนมีรายชื่อที่ต้องไปร่วมงานเปิดตัวรายการใหม่ แต่เธอก็ต้องยกเลิกงานนี้ไปค่ะ
เดินไปตบตากล้องก็ได้
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ